ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุข Channel วันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง หลวงปู่ยืนยัน พูดพระพุทธเจ้า ยิ่งทำ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดโลก เปิดทรัพย์ เปิดบุญวาสนา ในชาตินี้ เนื่องจากเรื่องราวต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การกำพระ เวลาสวดมนต์ แล้วพระดิ้น ช่วยเพิ่มอานิสงส์ แผ่บุญจากการสวด หลวงปู่ดู่ท่านยืนยัน หนึ่งในขั้นตอนของการทำสมาธิ ตามหลักวิชา พูดพระพุทธเจ้า เรื่องการนำองค์พระมาใช้ในการภาวนา ในการฝึกวิชาเปิดโลก วิชาพูดพระพุทธเจ้า ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ขอนำหนึ่งในวิชาที่หลวงปู่ท่านได้เมตตา สอนไว้ให้ลูกศิษย์ ซึ่งท่านได้รับวิชานี้มาจากเบื้องบน หลวงตาม้าท่านสำเร็จวิชาเปิดโลก มาจากหลวงปู่ดู่อีกทีหนึ่ง และท่านได้เมตตานำมาสอนอยู่ในปัจจุบัน เบื้องต้นเมื่อมีองค์พระแล้ว อาราธนามาไว้ในมือ แล้วสวด บทเจริญพระกรรมฐาน ด้วยบทสรรเสริญพุทธคุณ บทอาราธนาศีล บทบูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ และบทขอขมาพระรัตนตรัย แล้วต่อด้วยบทพระมหาจักรพรรดิ จากนั้นจึงทำสมาธิในอิริยาบถที่เราถนัด กำพระไว้ในมือ น้อมนึกอาราธนา กำลังจากองค์พระมาที่จิตของเรา เป็นการเพิ่มกำลังจิตในการภาวนาของเรา แล้วน้อมพลังงานพุทธคุณนี้มายังฐานที่เราใช้ในการทำสมาธิ เช่น หากทำแนวอานาปานสติ ก็น้อมมาที่ลมหายใจ หรือถ้าเป็นแนวกำหนดสมาธิ เฉพาะจุดที่เป็นสมถะ เช่น ระหว่างคิ้ว ก็น้อมมารวมที่นั่น โดยนิมิตใดๆ ที่จะให้กำหนดต่อไป ก็กำหนดไว้ที่ฐานที่เราใช้ในการทำสมาธิของเรา การบริกรรม ใช้คำภาวนา พุทธคุณใดก็ได้ พุทโธ หรือ ภาวนาไตรสรณคม ไปเรื่อยๆ แต่แนะนำว่า ให้ใช้บทสวดพระจักรพรรดิ มาใช้เป็นคำบริกรรม ในการทำสมาธิ เพราะจะได้ผลเร็วที่สุด ควรท่องจำให้ขึ้นใจ และในชีวิตประจำวัน นึกได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ ก็บริกรรมสบายๆ ในจิตของเรา จะเป็นการทรงจิตเราให้เป็นทิพย์ และเป็นกำแพงแก้ว คุ้มตัวเราได้ค่ะ การกำหนดนิมิตที่ฐาน ที่เราใช้ในการทำสมาธิ ให้กำหนดเป็นพระพุทธรูป ทรงเครื่องจักรพรรดิ หรือจะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ก็ได้ กำหนดนิมิตเบาๆ ไปพร้อมกับการภาวนา คำบริกรรม เมื่อทำได้คืบหน้าแล้ว จะรู้ที่จิตเอง โดยพลังงานของครูบาอาจารย์ ที่คุ้มการภาวนาเราอยู่ จะสื่อมาถึงเรา เพราะก่อนนั่ง เราอัญเชิญท่านมาแล้ว และพระท่านจะมาสอนเราในสมาธิได้ เมื่อสมาธิเราละเอียดเข้า หรือใจทรงความเป็นทิพย์ได้ดีขึ้น และวางอารมณ์ได้สบายๆ และหากถึงจุดจุดหนึ่ง จะทำให้สามารถสัมผัสโลกทิพย์ได้ ซึ่งมีประโยชน์ที่จะทำให้เราเข้าใจความจริงของธรรมชาติได้ สรุปย่อๆก็คือ เรานำพระมากรรม ก็เพื่อเพิ่มกำลังจิต ในการทำสมาธิของเรา และหากเราไปแห่งหนตำบลใด หากต้องการแผ่บุญ ปรับภพ ปรับภูมิ ส่งวิญญาณ แก้ภูมิแถวนั้น ให้กำหนดขอพลัง จากองค์พระ พร้อมบริกรรม บทพระจักรพรรดิ แล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งวิญญาณ ภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้ทำได้ แม้ยังไม่เห็นภพภูมิก็ตาม ขอแค่จิตของเรา น้อมไปด้วยความเป็นบุญ เมตตา และหวังดี การแผ่บุญครอบบุญ ใช้กับคนที่เรารัก หวังดีได้ด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งกับศัตรู เราก็สามารถให้เขาเป็นมิตรกับเราได้ พลังของพระผงจักรพรรดิเป็นของสูง อานิสงส์ครอบจักรวาล หากฉลาดในการนำไปใช้ ย่อมมีประโยชน์มหาศาล นำไปแผ่ให้ภพภูมิต่างๆ เขาไปเกิดเป็นเทวดา เขาจำเราได้ ย่อมจะช่วยเราในภายภาคหน้า เรียกว่ามาเป็นบริวารเรานั่นเองค่ะ บางครั้ง เขาติดอยู่ในที่ที่หนึ่ง โดยที่ไปไหนไม่ได้ แล้วเราผ่านไป แล้วกำหนดแผ่บุญ ส่งวิญญาณให้เขา แทนที่เขาจะต้องติดอยู่ตรงนั้นไปอีก หลายพัน หลายร้อยปี แต่เราช่วยเขา คุณผู้ฟังดูสิคะ ว่ามีประโยชน์ขนาดไหน ผีที่พวกเล่นคุณไสยเลี้ยงไว้ก็เหมือนกัน คิดดูว่า ผีโดนเจ้าพวกนี้ ทรมาน ไม่ต่างอะไรจากทาส บุญก็ไม่ให้ เอาแต่อาหารคาวๆ หยาบๆให้กิน หลอกล่อผีไปวันๆ แล้วเราแผ่ส่งวิญญาณเหล่านี้ไป คิดดูสิคะ ว่าเราช่วยพวกเขาได้มากขนาดไหน กำลังพุทธคุณของพระผงจักรพรรดิเรานำไปใช้ในการปรับภพ ปรับภูมิเขาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นได้ โดยมิได้เป็นการใช้พุทธคุณในการเบียดเบียนเขา แต่เป็นการใช้กำลังเพื่อให้เขาโมทนาบุญ ซึ่งเรียกว่าการปรับภพ ปรับภูมิ และเราจะช่วยดวงวิญญาณได้จำนวนมาก การนำไปใช้ไม่ยากเลยค่ะ อาราธนาองค์พระกำไว้ในมือ สวดคาถาจักรพรรดิหนึ่งจบ แล้วตามด้วยบทสัพเพ แล้วก็นึกน้อมบุญนี้ ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เราต้องการแผ่บุญถึง นับได้ว่า พระผงจักรพรรดิใช้ในการแผ่บุญอย่างแท้จริง สงเคราะห์สัตว์โลกอย่างแท้จริง นึกถึงองค์พระไว้ เป็นพุทธานุสติ นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นการทำใจให้ทรงความดี และทำใจให้เป็นบุญ กายทิพย์จะสว่างเจิดจรัสไปด้วยบุญ ซึ่งต่างจากพวกคนพาล กายทิพย์มีแต่ความมัวหมอง และดูคล้ายร่างเปรต ซ่อนกายคน พวกนี้หากยังประมาทอยู่ ก็พร้อมจะลงนรกทุกเมื่อ การทรงความดี เช่นพรหมวิหาร การไม่ถือโทษโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดฉันนั้น หมั่นแผ่เมตตา แผ่บุญ ให้บริวารเรา ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และเทวดาประจำตัวเรา จะเป็นการเจริญเมตตาจิต เพิ่มสิริมงคลแก่ตน และเขาเหล่านั้นจะมาเป็นกำลัง ช่วยคนดีที่คิดดี พูด ทำแต่สิ่งดีๆ ให้พ้นบ่วงมารอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตัวเราทรงความดีอยู่ เบื้องต้นศีลห้าก็ใช้ได้ เพราะเป็นศีลที่ปิดอบายภูมิได้ คุณผู้ฟังคะ การนำองค์พระมากำเวลาสวดมนต์ เป็นการทำให้จิตเรามีกำลังเป็นอย่างยิ่ง อานิสงส์เวลาเราแผ่บุญจากการสวด จะคลุมไปทั่วจักรวาล และสังเกตว่าหากจิตเราสบายสบาย องค์พระในมือจะดิ้น พระเครื่องสายหลวงปู่ดู ที่ใช้วิชาภูตพระพุทธเจ้า ทำดิ้นได้ทุกองค์ อันนี้หลวงปู่ท่านยืนยัน ทั้งนี้การทำกรรมฐาน หลวงปู่ดูทุกแบบ ต้องมีการสวดบทจักรพรรดิก่อน หรือขณะที่ทำกรรมฐาน เพราะบทจักรพรรดิที่หลวงปู่ท่านให้ไว้ ขณะที่สวด จิตเราจะทรงความเป็นทิพย์ เป็นการเร่งการปฏิบัติ แนะนำให้ใช้คาถา บทพระมหาจักรพรรดิในการทำสมาธิ สำหรับผู้ที่กำหนดนิมิตองค์พระไม่ออก เพราะคาถานี้เป็นคาถาเร่งนิมิต และหากทำถึงจุดหนึ่ง จะเปิดสามโลกธาตุให้เห็นได้เป็นขั้นๆไป และอย่าลืมว่าการกำหนดดูทุกแบบ ให้ใช้จิตดู ไม่ใช่ตา เพราะลูกตาคนเราเป็นแค่ธาตุหยาบๆ ประกอบขึ้นจาก ดิน น้ำ ลม ไฟ ส่วนจิตเรานี้มีความละเอียด จึงย่อมสามารถฝึกให้เห็นความละเอียดได้ เวลาปฏิบัติ นักปฏิบัติชอบสงสัยว่า ภาพจะเกิดที่ไหน อารมณ์กำหนดนั้น คล้ายการนึกขึ้นมาในจิต แต่ไม่ใช่การนึก หรือเดาเอาเอง เพราะเราได้ทำมาตามขั้นตอนเบื้องต้นแล้ว ทรงกำลัง นิมิตครูบาอาจารย์ อยู่ในใจสบายๆ อธิษฐานจิต ขอดูในสิ่งที่ต้องการ กำหนด ทำบ่อยๆ จะค่อยๆซึมซับ และชิน ทำทุกวันจะคล่อง และพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และอย่าลืม บทสวดพระมหาจักรพรรดิ ยืน เดิน นั่ง นอน ว่างเมื่อไหร่ ทรงในจิตทันที ความเป็นทิพย์จะเกิด กายทิพย์จะสว่าง นึกน้อม ขอบารมีพระทุกองค์ บารมีหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ครอบวิมานแก้ว ให้ตัวเราด้วย เพื่อเป็นกำลังในการดำเนินชีวิต ป้องภัย และช่วยในการทรงกำลังใจ และอย่าลืมหมั่นแผ่บุญ ช่วยวิญญาณ หลวงปู่ท่านสอน เรื่องการใช้พลังงาน ศึกษาเรื่องพลังงาน ให้รู้จริง เรื่องภพภูมิ สามแดนโลกธาตุ เพื่อให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และเพื่อเป็นการสงเคราะห์ วิญญาณเล่ร่อน สัมภเวสี โอปปาติกะ โดยการแผ่บุญให้ภพภูมินั้นๆ โดยถือเป็นการสร้างบารมีอีกอย่างหนึ่ง และเป็นปัจจัยให้ถึงพร้อม สู่การได้มรรคผล นิพพาน เพราะมีบารมีและกำลังใจที่ฝึกมาดีแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทานค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ขอฝากคุณผู้ฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทาน ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางเรา ขอให้บุญกุศลทั้งหลาย ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินไหลนอง ทองไหลมา มีกินมีใช้ตลอดปี และตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ